สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่มงคล Family นะคะ วันนี้นะคะ ก็ได้มาอัปเดตนะคะ บ้านของน้องใหม่นะคะ ว่าไปถึงไหนนะคะ ตอนนี้ช่างก็กำลังประกอบโครงสร้างขึ้นนะคะ
ตอนนอนเลยบื้นพวกหัวเพชรนี่
นะคะ จากที่มาประกอบตรงนี้เมื่อวานนะคะ วันนี้ก็ยกขึ้นไปนะคะ คาดว่าเหล็กน่าจะไม่พอด้วยนะคะ ทางนี้นะคะขึ้นขึ้นได้เสร็จนะคะหนึ่งฝั่งแล้วนะคะ ไม่รู้ไม่แน่ใจนะคะ ตอนนี้ว่าจะไลฟ์สดได้หรือเปล่านะคะ ก็ขอฝากเมตตาเอ็นดูน้องใหม่ด้วยนะคะ วันนี้ก็เป็นคลิปอัปเดตสั้นๆบ้านของน้องใหม่นะคะ
อันให้ไอ้ไอ้ดะดอกไงบื้นเถอะ
เดี๋ยวน้องควานจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ
ไอ้เคยดะดอกไงล่ะ หรือให้ใครระยับตลอดไหม
แล้ววันนี้สวัสดีค่ะ
เขาแจ้งมาต้องดูเลย